วานนี้ค่ะตอนเย็นๆ ถ้าใครผ่านไปแถวศาลาเฉลิมกรุงจะพบว่ารถติดมากเลยทีเดียว เพราะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ทางสมาคมสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติได้มีการประกาศแล้วก็มอบรางวัลสุพรรณหงส์ซึ่งในปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่
ใช่ครับ
19 คอนเซ็ปต์ปีนี้
19
Thailand the Hollywood of Asia นั่นเองก็
ใช่แล้วคนบันเทิงมาร่วมงานกันคับข้างคึกคักเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ไปดูรางวัลที่เขาได้รับกันดีกว่านะคะ เริ่มจากอ๋อนี่น้องเป้ยปานวาดของเราเป็นไง
อันนี้น้องพลอย
ใช่ค่ะ บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะ สมเกียรติวิทราวานิชนะคะจาก October Sonata รักที่รอคอย
นี่คุณภัทรวดีเป็นคนมาประกาศ
ผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ
พิษณุนิ่มสกุลหรือว่าบอย
พิษณุ นิ่มสกุล
AF นั่นเองนะครับ
จาก October Sonata รักที่รอคอยเช่นเดียวกัน
ได้รางวัลเยอะมากเลยนะ October Sonata นะครับ
ใช่ ผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
อันนี้สมทบชายอยู่นะฮะ
ใช่เอาชายยอดเยี่ยมไปก่อน
นี่ครับบรรยากาศรับไปเรียบร้อยสมทบชายไปแล้วมาดูสมทบหญิงกันบ้าง
นี่บอย ค่ะ
สมทบหญิงนะครับคุณสันสนีวัฒนานุกูลจากความจำสั้นแต่รักฉันยาว นั่นน้องโฟกัสนะเมื่อกี้
โอ้โตขึ้นมาก
นี่ฮะจากความจำได้ใช่ไหมเรื่องนี้นำชายยอดเยี่ยมครับนำชายยอดเยี่ยม
ปรเมศน้อยอ่ำ
จากสามชุกครับผมเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่เพราะว่าภาพยนตร์ไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่เขาได้รับรางวัลทุกสถาบันเลย
มาดูนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะคริสหอวังคนนี้จากรถไฟฟ้ามหานเธอ
ดีใจมากๆค่ะจริงๆดีใจตั้งแต่
รับมาหลายเวทีมากทั้งคู่เลยนะฮะ
ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงแล้วล่ะค่ะอย่าพูดถึงได้เลยค่ะจะดีใจขนาดไหนอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งคณะกรรมการของทุกโครงการทุกรางวัลเลยค่ะที่ ให้พวกเรานะคะพี่ไฟเนาะ น้องไฟพูดดีกว่า
ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเพราะว่าปกติเนี่ยโอกาสที่นักแสดงหน้าใหม่จะได้รับรางวัลนี้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ถือว่า เราทั้งสองคนได้รับโอกาสนั้นก็ขอขอบคุณครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลที่ได้รับกันนะคะจริงๆยังมีอีกมากมายหลายรางวัลเลยทีเดียวนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับรางวัลทุกรางวัลค่ะ
ครับผม ครับ ใช่และ